ไหนเราไปไหนอ่ะ
นั่งไงนั่งอยู่ตรงนู้นคุยก่อนคุยก่อนฮะ
ยังไงตั้งตรงนี้
มันนั่งตรงไหนก่อนฮะคุยก่อนฮะ
ตอนนี้จะนั่งคุยกันดูก่อน
คุยกันคุยก่อน
เป็นยังไงกันบ้าง
จะเอายังไงลุงไม่ล่มมาด้วยจะเอาไงนี่
เอานี่แทนก็ได้
หัวฟูฟูนะ
โอ้โห อันลูกนี้แทนก็ได้ ลูกนี้คนนี้ปัญญา
เจ้าค่ะมาถึงแต่เมื่อ ตอนสายๆเมื่อวานเนี่ยทีมช่างของนครปฐมเขาก็ขับรถมากันเองส่วนดิฉันมาส่วนตัวก็บินมา ทีนี้ก็ต้องมีทั้งฝ่ายเรา ทีมช่างเราก็ช่วยดูช่วยอะไรด้วย ท่านติค่ะท่านแจ้งว่าอยากจะให้ท่าของพ่อท่านเนี่ยไม่เหมือน ผู้อื่น อยากจะให้เป็นท่าที่ว่ากำลังเป็นธรรมชาติที่ว่าอาจจะเป็น กำลัง
ท่าเนี่ยเตรียมไว้แล้วท่าถึง ไม้กวาดกับเต้า โอ้โห
ท่ากำลังเทศนะคะ
ปฏิทิน
เนี่ยค่ะท่ากำลังเทศ
ท่านั้นแหละเท่ที่สุด
แต่ท่าที่นั่งในกระเทศนะเจ้าค่ะท่านท่านั่งขณะนี้ก็เท่ท่าถ่าย ท่านด้วย
มีพวกเราบอกว่าเอกลักษณ์ของพ่อท่านก็จะมีไมโครโฟนอยู่ตลอดเวลา
ท่าทำงาน
เท่ไหมเท่ไหม
ทำงาน
เนี่ยดีเนี่ย รับรองไม่เหมือนใครในโลกเลย
ทำงานทำงาน
ไอ้อย่างนี้อย่างเงี้ยโอ้โห ซ้ำซ้อนเฉย
ท่าโหลท่าโหล
ผ้าโหล
ท่าโหลท่านั่ง
ผ้ากุลุต อย่างเงี้ย
ใช่ไม่เหมือนใคร
ตอนเป็นภาพที่เกิดจากตอนน้ำท่วมภาคใต้
มันแสดงออกหลายอย่างนะ มันแสดงออกหลายอย่าง
ใช่ใช่ ทำงาน
กวาดไปทิ้งดูไบ แต่ตอนนั้นหนุ่มกว่านี้
อ๋อหนุ่มกว่านี้เหรอคะแต่ภาพล่าสุดก็สวยงามนะคะที่มีแสงสาดอยู่ด้านหลังด้วยค่ะก็สวย ก็
นี่แหละท่านี้ดีแล้วไปหาปุณเต้าก็เราไม่กวาดมา
ขยะไปทิ้งดูไบ
ไปหาไม้กวาดมาปุณเต้ามาแล้ว ไม่เอาปุณเต้าพลาสติกนะเอาปุณเต้าเนี่ยดีแล้ว
นี้
นะปุณเต้าก็ไอ้ปี๊บไม่ดีปุณเต้าพลาสติกไม่ไหวไม่ดี ปุณเต้าตีปี๊บนี่แหละดีแล้ว
ทำใหม่ให้เป็นสแตนเลสจะได้ไม่
เอาของจริงเลยไม่ได้
ใช่ใช่ไม้กวาดก็ถือเป็นไม้กวาดจริงๆ
จริงเลยจริงเลยเอาจริง
เอาไม้กวาดจริงอะไร
จริงเลยปุณเต้าจริงมาเลย
จับมาวาง
ไปหาปุณเต้าหาไม้กวาด
ไม้กวาดก็จับมาใส่
ไม้กวาดไม่มีไปเอาที่คำจริงอ่ะ
ความจริงมีเยอะไม่กวาด
ที่คำจริงเลยไม้กวาดงามเลย
ต้องใช้ตอนนี้หรือเปล่าหรือว่า
ไม่เราก็ จับไม้ธรรมดา
ต้องใช้ต้องเอาไปด้วย
ต้องใช้ตอนนี้ด้วย
ไม่กวาด
เอาอารมณ์ตอนนี้ด้วย
เอามีไหมมีไหมมีผมยังมีที่ไม่มีแต่ข้างบนไม่มีเพราะว่ามันไม่ได้
เดี๋ยวกำลังหาเลยครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
นี่
ใช้ข้างบนต้องใช้ข้างล่าง
เราเคยเห็นศิลปิน
ไปกว่าอย่างนี้ไปเอามาที่จากโยมเล็กที่ โยมเล็กแกมีประจำเยอะ
เคยเห็นศิลปินดาราตุ๊กตาทองแล้วใช่ไหม
ศิลปินดาราตุ๊กตาทอง
เคยเห็นไหม เคยเห็นแล้วใช่ไหมเราเคยได้ยินแล้วใช่ไหม
เคยได้ยิน
นี่ดาราตุ๊กตาทอง
ยืนเหรอ อ๋อ
มีคนเดียวในโลก ศิลปิน
แม่ศรีเรือนบอกว่า
ตุ๊กตาทอง ดาราตุ๊กตาทอง
ถ้าท่านยืนกวาดไม้กวาดก็มีว่าอย่างนั้นรูปเก่าๆ
ไม่เป็นไรไม่อย่างนี้แหละดีแล้ว
ดีกว่า
อย่างนี้ดีกว่า
คือเราจะเอาบันทึกสิ่งต่างๆไม่ได้เอากับการที่ธรรมชาติ
มันมีทั้งดู ถือไม้กวาดแล้วก็ไอ้ก้นเต้าอยู่ข้างๆเนี่ย
อันนี้เอาธรรมชาติ
มันพร้อมมันเป็น action แล้วก็ดูเหมือน
ธรรมชาติคน
เป็น
ว่าไม่ action เกินไป
ธรรมชาติใช่ค่ะ
มันพร้อมที่จะ action แต่ดูไม่ action เกินไปถ้ามันกวาดนี่มัน action นะ
อ๋อ
เนี่ยมันพร้อมที่จะ action แต่ไม่ action แต่อยู่กำลังปานกลาง
กลาง
จะทำอะไรรู้เลย
รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่
รับใช้ทำความสะอาดให้แก่โลก
ค่ะ ค่ะ ตาหมู่มวล ถ้าเช่นนั้นแล้วท่านพร้อมหรือยังเจ้าคะ
พร้อมแล้วเอาไม่ใช่เอาปุ๊กเต้ามาไม้กวาดมาดิ
ไม่เป็นไรนั่งก่อนมาเสริมทีหลังได้ครับ
เอากลับไป ฮะเอามาเสริมทีหลัง
จัดท่า
ที่จริงเนี่ยมันกวาดมันไม่ใช่ทานี้หรอมาห้า
เอาภาพ
ต้องผ้าลงไปนี่ตรงนี้
เอาได้
เนี่ยตรงผ้าชุดนี้
อ๋อเดี๋ยวก่อนถ้าผ้าชุดนี้ดิฉันมีอันนี้อีก
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ผ้าถ่ายรูปให้หน่อย ถวาย
อะไรอีกอ่ะ
ดิฉัน ไปงานโอท็อปมาเจ้าค่ะท่าน แล้วก็เห็นว่าจังหวัดเลยเขาทำได้แปลกตาสวยงามแล้วก็น่าจะเหมาะกับหน้าหนาวที่นี่เจ้าค่ะท่านดิฉันขอถวายท่านให้ได้ใช้ในโอกาสที่หน้าหนาวเจ้าค่ะ
เยอะแยะเลย
หมวกไหมพรมเจ้าค่ะ
เอา
ตา อ๋อตาไม่ใส่ให้หน่อย
หมวกแขก โอ้มันไม่เป็นริ้วๆนะเป็น
ค่ะ
ฟูๆต้องห่มแบบนี้งั้นน่ะ เนี่ยอันนี้เลย
แสงพอ
ไม่งั้นไม่ธรรมะทแมงไม่งั้นกวาดตรงนี้ได้รู้หมด
ต้องถ่ายข้างนอกครับพ่อเพราะแสงเขาต้องการแสง
อ๋อ
ตีเขาไม่ได้ เขาต้องการแสงสว่างแสงสว่างธรรมชาติตอนนี้เหมือนพี่ออนตีกระทบหน้าก็เลยมอง
ไม่มีปัญหา
แสงเงาจะเปลี่ยน
นี่
เลือกที่เลย
ชุดนี้
ข้างนอกถ่ายข้างนอกนี่นะ
เอามีวิธีการห่มแบบเท่ๆอีกห่มจีวร
อันนี้แสง
นี่
เออ
โอ้ยอันนี้มันของอาตมาออกโทรรายการไอ้พิเศษของอาตมาเองอาตมาจะนุ่งของแบบนี้ทุกทีอ่ะ
อ๋อค่ะ
นี่ผม
เรียกว่าไม่เหมือนใครเลยเจ้าค่ะ
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครเท่มากเลย
มาทำงานไงก็ทำงาน
ไม่เหมือนใครมันธรรมะทแมอาตมาไม่
มีได้ใคร
สบาย
ที่
มาเอาเก้าอี้มา
ไปเลยค่ะท่านเจ้าที่ก็ไปเลยค่ะ
ตรงสว่าง
ไปตรงไหนก็ไปพวกเรารออยู่ตรงนี้
นี่มาเลยมาเลย
ไปเลยค่ะ
มาปุ้นเต้าซอซิลมา
ตุ้งเต้า ตุ้งเต้าเอาไม่ได้ยัง
เอาปุ้นเต้าซอซิลไม่มีหรอ
เยอะตุ้ง
มันต้อง
ไปยืมลมยมเล็กมา
เต้า
วันนี้ไม่ค่อย
อะไร
เดี๋ยวนั่งแล้วเขากลับ
เดี๋ยวค่อยจัด
นี่ของจริง
ของจริงดิ
ตอนนี้ผอมกว่าตอนนั้นหน่อย ตอนนี้ผอมกว่าตอนนั้นหน่อย
ให้ท่านนั่งก่อนเลย ประธานครับ เจ้าอยู่นี่นะครับ
ก็อีหลุยเลยเหรอ
<laughs> เก้าอี้
มีเก้าอี้หลุยชนะ
เก้าอี้อันนี้อ่ะ
นี่ไง
นี่มันหย่อน
เท้าซิ่ว
เดี๋ยว
อาปูต้ามา ไม่เป็นไรนั่งแล้วดึงขึ้น นี่
เข้าท่าฮะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ใช้ได้แล้วฮะ
เปิดหน่อยเหรอ
เอาลูกจะให้วางเก้าอี้
เปิดประมาณนี้แหละกำลังดีฮะ
เอาปฏิทินวางเทียบ
อย่างเงี้ย ใช้ได้ละ
นะ
ในรูปนั้นมันมีเกิดด้วยนะ
ไม่ต้องเหมือนก็ได้แหม
ไม่
ให้ตามสบาย
ไม่ต้องเกิด
จะให้มันเหมือน
บอกได้เลย
อ้าวปุ่มเต้ามา
ไหนล่ะ
เราไปหาของจริง
โอ้โห
หาอยู่
พลาสติก ต้องใช้ จำลองไว้ก่อนไหมนี่ไง
บอกได้ต่างบ้าน
ปุ่มเต้าปุ่มเต้า
พุ่งเต้าข้างบนแต่เป็นพลาสติกอะข้างบนอะ
โอ้เหรอไม่มีปุ่มเต้าไปยืมไม่ไปยืมโยมเล็กมา
เดี๋ยวเราไป เอาไปมาเทียบนี่ได้ใกล้เคียงหน่อย
แว่นตา
เอาสุดแล้วก็ใส่กันตาอยู่แล้ว มาได้
อารมณ์พ่อจะสร้างได้ ทำได้เหมือนนะครับอารมณ์
เหมือนแหม
มีการเป่าลูกโป่งด้วย
ปากหูไม่ดี
ไอ้อันนั้นมันตัด
ที่จริงเอานั่นแหละ
มือข้างนี้ต้องวางแบบสบายๆด้วย ไม่เกร็งไม่เกร็ง
อ๋อเอามาเดี๋ยวไปอย่างนี้นะ นะ อันนี้เอามาไว้อย่างนี้เขาจับมือซ้าย ไม่จับนี่เขาจับมือ
ช่วยถ่ายด้วยครับกล้องนะกล้องผมมันเล็ก ช่วยถ่ายพร้อมกับผมด้วย
นี่ไง
กล้อง
ก็วาง
ปั้นเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาท่า
เดี๋ยวเอาส่งภาพ
ยังไงเอาเรื่อง
เอาสบายสบาย
เอาตามในรูปก็
นั่นแหละเอาในรูป
องค์เดียวในโลก
ตั้ง
องค์เดียวในโลก
ปูเต้าอยู่ไหนอะ
เป็นมาที่บ้านทีหลังก็ได้
ครับหลวงพ่อถ่าย
เพราะท่านต้องจับ
ไม่ต้องจับปูเต้าไม่ต้องจับวาง
หลังก็ได้ครับ
มือแล้วขึ้นนิดนะจะได้วางแบบเหมือนกับสบาย
ยิ้มครับยิ้มท่านี้ก็ต้องยิ้ม
โอ้ลูกโป่งด้วย ลูกโป่งด้วยลูกโป่งแล้วปั้นแทน
ไม่เหลือเลย
เรายิ้มแล้วก็อยู่เป็นประจำไว้
ยิ้มหลายหลาย
ให้จบที่ผมโฆษณาว่าดารา
เอามาทำไมเรา นี่ก็โว้ย
ไม่เห็นฟันตรงนี้ไม่เห็นฟันห้ามยิ้มเห็นฟัน
จะเอาเห็นฟันไหมครับ
ไม่ต้องเห็นเราฟันนะก็มาไม่สวย
ไม่เห็นดีกว่าครับไม่ต้องเห็นฟันดีกว่า เห็นฟันดูแบบ รอบเลยครับ
ไม่ดาราผู้ตาโทษฟันหล่อนะ
มาแล้วของแท้
อ้าว
อ่ะใส่สิ
ท่านได้มาแล้วมาแล้ว ตำแหน่ง ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
โอ้ใหม่จังเลย
มีขยะอยู่นะคะ
ใหม่จัง
มีเศษผงเหมือนจริง
มีขยะหน่อยก็ดี เอาขยะจะไอ้เนี่ยก็พอ ขยะหน่อยดิโอ้โห
กระดาษกระยุ่งกระยุ่งหน่อยก็ได้
อ๋อมีค่ะขยะ
ไม่มีขยะเขาก็แสดงว่าแอคกันดิ มีขยะแสดงว่าทำงาน
มีรายละเอียด
เอาธนบัตรเก่าๆมาขยุ่ม
ขอบคุณแล้วบอกว่าได้ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว
เอาธนบัตรเก่าๆมาขยุ่มขยุ่มเอาใครเอาขยะมา
ไม่เอาแล้วไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะขนาดนั้นเยอะไป
เดียวพอเป็นพิธี
เอาพอได้มันจะเยอะไป
เอาไม่มีธนบัตรเก่าๆนะครับ ไม่ต้องเห็นฟันครับธนบัตรเลยครับ นิดนิด
เดี๋ยวขยะปั้นจะเอาขวดได้เหรอ ขวดจะเอาเลยวะเอาไปมวยไม้ดีกว่าจะสวยกว่า
ดีแล้วขนาดนี้
เออ
อาจารย์ครับ
24
กว้าง
10
สรุปว่าไม่รู้ที่
22
22
33
33
รอบ หลวงพ่อครับ รอบ
คอ
ศีรษะ
เอาเลยเอาเลยโยมไม่ต้องห่วง
เอาเลย
55
55
เอาคอ
36
36
ก็หูยาว
แล้วก็
7
7
20
20
ยาว ที่มันจะ10
10 10 หน้าแข้ง
15
15
ด้านข้าง 16
ด้านข้างนะ
16
16
รอบอกเลยครับรอบอก แล้วบอกตั้งทางบ้านเขา ตอนนี้ออกเลยครับตั้งทางบ้านเลย 80ผมก็ดู80
80
อก
เอียง
เห็นหน้าต่าง ขึ้นเลยครับ
ยกขึ้น
เอียง
ให้เสมอ
เสมออย่าดูหลัง
ยกขึ้น โอเค
84
84
ยา
มือ
17 17
17
11
นิ้ว
มีไหม
ข้าว เอาหมดแล้วข้าวจะ
เข้า เป็นที่พึ่งผมจะยกลูกมา แก้กับหลวงพ่อที่นี่ครับยกมาทั้งองค์ ดูอีกที
อ้าว
เมื่อกี้ก็เอาเส้นผมมาให้นะที่ตลับสีเหลืองอ่ะ อยู่ที่ท่านอาจารย์ดินอ่ะ
ผมขอรูปปฏิทินด้วยนะรูปปฏิทินรูปอะไรนะครับค่าแล้ว
ใช่
ปฏิทินขอไปด้วยก็ได้ครับเอาไปดูขอบ
อะไรนะ
สวยกว่า
ปฏิทิน
แล้วกล่องไอ้ตลับผม
ท่านหนักแน่นออกไปแล้ว
ฮะ
จะหนักแน่นออกไปแล้ว
ไปไหน ก็มาให้
ที่เตรียมวางไปผมโทษไปเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
จะหนักแน่นออกไปแล้วเมื่อกี้
เอามาฮะ
จะหนักแน่นถือไปครับเมื่อกี้ เอามาหน่อย
มาเลยเยอะๆเลยจะได้ใส่
มันไม่พอเนาะต้องใส่เยอะหน่อย
ใส่หน่อยนึงแล้วก็เอา
เอาปลอมปนด้วย
ต้องปนนะครับไม่ได้เอาใส่หมดครับ
อ๋อไม่ใช่หมดหรอก
ผมจริงใส่หมดจะกรอบอยู่ไม่นาน
เดี๋ยววันนี้มันโกนพอดี
ต้องรอแห้งอีกอันใหม่ก็รอแห้งอีก
ขาวหมดเลยนะ
จะได้ใช้อันเก่า
ไม่มีดำเลยมั้ง
ตัดขั้นประมาณนี้ใช่ไหมครับเวลาทำเสร็จแล้วตัดขั้นอย่างนี้
ใช่ใช่ประมาณ
ตรง
ไม่ถ้าปงจริงมันหมดเลยสิไม่มีเลย
ก็ต้องให้มีอย่างนี้ครับประมาณนี้ผมก็ดูคอครับผมเอาไปดูแล้วก็เทียบกับ
ไขมังกรไขมังกร
แต่นี่มันจะละเอียดนะ
เส้นผมเนี่ยไขมังกรใส่ได้ป่ะ
อันนี้มันนานแล้วมั้งมันไม่ขาวมีแบบขาวๆเลย
ขาวเลยไม่ได้มันมุนกว่านี้อีก
งั้นเดี๋ยวตรงแล้วก็ให้
โอ้ยทำไมมันสั้นนะมันมียาวกว่านี้
ไม่มีครับ
ไอ้นี่มันไม่ไหวหรอกแหลกเลยเนี่ย
ไม่แล้วถ้าอันใหม่เนี่ยมุนกว่านี้ครับ
นี่มันนานแล้วต้องเอาขาวๆหน่อย
ก็จะเป็นสีขาวหมดนะไม่มีดำแซมไม่มีดำแซมดีกว่าถ้ามีดำแซมดูไม่สวยแต่นี่เอา
ไปเราเอาผมขาวไป
มีขาวเลย
ปลูกด้วย
เพราะว่าต้นใหม่นี้ยิ่ง
มันสั้นเกินมันทำไม่ไหวแล้วโอ้
ถ้ายาวแล้วค่อยมาปลูกแล้วก็ตัด
ต้องรอ
ผมจะทำยาวๆไว้ก่อน
รอเลี้ยงยาวอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยลงศพ
อ้าวแล้วเสร็จเรียบร้อย
นอกจากว่า
ไปเที่ยว
นอกจากว่าจะไว้สัก2 อาทิตย์แล้วก็มาโกน
เอาถุงเท้าไปไหนแล้วก็ใส่ใหม่ ถุงเท้ามาใส่ใหม่ใส่เกิบ
ก็ใจเกิบ
ใส่เสื้อกันหนาว
ต้องขอไปปรับ
เอาเลยเอาเลยให้ไปเลย
เราจะยกมา
โอ้ยนี่มันไม่ใช่ผ้าเรา
เลยจะได้ปรับ
โอ้โหนี่แต่งเต็มชุดเลยเนี่ย จะไปเดินอ่ะ
ไปเดินออกกำลังกาย
ท่านเจ้าคะทางทีมงานช่างนครปฐมผมที่เนี่ยท่านอยากมาเป็นสิริมงคลแล้วคุณแม่ จะได้ถวายปัจจัยให้เป็นค่าแรงที่เป็นสิริมงคลกับช่างเจ้าค่ะท่าน อยากได้รับกับมือกับพ่อท่านเจ้าค่ะ
ฮะ
อยากได้รับกับมือกับพ่อท่าน
ให้ผ่านพ่อท่านใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะพ่อท่านรับกับมือได้ใช่ มีผ้า
ของวัดก่อน
ท่านสมานท่านก็รับไปเลยเจ้าค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
ไม่หยิบโซมาติดนะ
มาถ่ายภาพปูถ่ายภาพปูเร็ว
ไม่หยิบโซ
ใช่ใช่ใช่พี่ต้าเข้ามาด้วยค่ะ ต้าเข้ามา ข้างใต้
อ้าว เรียบร้อยป้าไปเดินเที่ยว8:15 20นี่ถ้าปั้นตรงนี้มันยากนะเนี่ย โอ้โหคนนี้นะอย่าไปทำแพงยาก
จะได้ไปดูต่อไป
แพ้กินทานท่านก็แว่นตา
ทำกันหนวดกับผมนี่ก็ยากแล้วอ่ะ ไม่ไหว
ต้องปีนต้องใช่ไหม อ๋อ ไปถ่ายข้างล่างก็ได้ มาผู้หญิงก็ต้องปีนขึ้นมา